วันนี้เป็นการติดตามตรวจเยี่ยม โรงเรียนมาตรฐานสากลของโรงเรียนบ้านหนองบัวแดง ซึ่งวันนี้คณะกรรมการได้มาติดตามตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนมาตรฐานสากลโรงเรียนบ้านหนองบัวแดง บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมเลยครับ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านศิริศาสตร์สงแสง และท่านพุชรพลจากผู้รี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองได้กล่าวคำนิยมให้กับโรงเรียนบ้านหนองบัวแดง
กำลังร่วมบรรยากาศถ่ายภาพนะคะ ซึ่งวันนี้ท่านศิริศาสตร์ส่องแสงนะคะท่านได้มากล่าวคำนิยมให้กับโรงเรียนบ้านหนองบัวแดงค่ะ แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านพุชรพลจ่าผู้ลีด้วยนะคะ
ร่วมเป็นเกียรติให้กำลังใจผู้บริหารและครูโรงเรียนบ้านหนองบัวแดงด้วยนะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ที่คณะกรรมการได้มาถึงที่บริเวณโรงเรียนบ้านหนองบัวแดงแล้วนะคะ ในช่วงเช้าค่ะ กรรมการตอนเช้ามีทั้งหมดห้าคนนะคะ ค่ะ ตอนนี้กำลังร่วมกิจกรรมถ่ายภาพแต่ละบูธที่มาจัดที่โรงเรียนบ้านหนองบัวแดงค่ะ
วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประยง เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง มอบนายสิริศาสตร์ส่องแสง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เป็นประธานเปิดงานและกล่าวคำนิยมในการประเมินรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประเภทรางวัลคุณภาพระดับโรงเรียน ScQA รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยคณะศึกษานิเทศผู้รับผิดชอบโครงการ วันนี้นายพชรพลจ่าพุลี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ได้ร่วมเป็นเกียรติและให้กำลังใจผู้บริหารคณะครูโรงเรียนบ้านหนองบัวแดงเพื่อให้การประเมินเป็นไปด้วยความราบรื่น อีกทั้งผู้บริหารในเครือข่ายโรงเรียนสนมหนึ่ง ผู้บริหารคณะครูโรงเรียนในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครองได้ร่วมศึกษาดูงานและร่วมให้กำลังใจผู้บริหาร คณะครูโรงเรียนบ้านหนองบัวแดงในครั้งนี้ด้วย ผลการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นำมาซึ่งคำชื่นชมยินดีของคณะกรรมการที่มาประเมิน และเป็นโรงเรียนแห่งแรกที่เข้ารับการประเมินของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง นำโดยผู้อำนวยการสุจิตตาพรสมหวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวแดง ณ โรงเรียนบ้านหนองบัวแดง อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์
ให้มือขวาท่านถือกระบองช่วยปัดป้องสิ่งชั่วร้ายให้มือซ้ายชี้ประทานสิ่งใดทันใจสำเร็จสมหวัง ทุกข์ก็พลันสลายไรก็กลายดี ด้วยบารมีท้าวเวสสุวรรณบันดาลพรเสกสรรประทานทันใจ เวสสะภุสะนะโมพุทธายาที่ปรารถนาขอได้ดังฝันไป
นาตยาก็มาค่ะผอนาตยาบุญโปรดค่ะ นะคะ บริหารนะคะ อันนี้คือท่านผอ.